ฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันอีกครั้งนะครับหลังจากที่หยุด FIFA Day ไป1สัปดาห์สัปดาห์นี้จะกลับมาเตะกันใน matchday ที่8นะครับเตะกันไม่ครบทุกคู่นะครับคู่บุรีรัมย์กับสุโขทัยเนี่ยเลื่อนไปเตะปลายเดือนธันวาคมนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยขอเลื่อนนะฮะมีคิวที่ต้องไปเล่น AFC Champions League กับเบลเบิร์นก็เลยทำให้สัปดาห์นี้ไม่มีเตะนะครับแต่ว่าที่เหลือก็ถือว่าน่าสนใจนะครับไล่เรียงกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเริ่มกันตั้งแต่ 18 นาฬิกานครราชสีมามาสด้าพบกับการท่าเรือนะครับก็น่าสนใจเพราะว่าการท่าเรือเองเนี่ยเป็นทีมอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับโคราชเองเจ้าบ้านนะครับเอาเจ้าบ้านก่อนเจ้าบ้านเนี่ยจะเล่นในบ้านยังไม่ชนะเลยนะครับพวกเขาเป็นทีมที่อาจจะแพ้ยากแต่ว่าก็ชนะยากเพราะว่าเพิ่งชนะไปเกมเดียวนะครับแล้วก็ไม่ชนะมานี่น่าจะ5เกมแล้วนะ5เกมหลังในเสมอไป3แพ้ไป2นะครับตัวผู้เล่นก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแหละครับได้เดนิสมูริโลกลับมานะครับแล้วก็พวกตัวต่างชาติที่เสริมเข้ามาก็จะประมาณหนึ่งส่วนการท่าเรือเนี่ยพวกเขามีปัญหาคือว่าเล่นเกมเยือนก่อนหน้านี้3นัดแพ้รวดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เล่นเกมเยือนต้องแก้ปัญหาให้ได้ละทีมมันดีขึ้นนะครับเกมที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านก็ถล่มพลังการไปยับเลยนะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ก็ยังลุ้นได้นะครับอยู่ในอันดับที่6ตัวผู้เล่นกลับมาจากทีมชาติวันนี้ก็น่าจะหลายคนอยู่วรชิตไปทีมชาติไม่ได้เล่นสุวรรณันท์ไปทีมชาติไม่ได้เล่นนะครับวันนี้ก็คงจะได้เล่นแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายที่ฮอตมาจากทีมชาติเนี่ยก็น่าจะเป็นทีเด็ดได้นะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบพีระดลฉ่ำรัศมีก็น่าจะหายเจ็บแล้วล่ะนะครับมีเปรยานเปรอาอะไรพวกนี้อยู่กันครบเพราะฉะนั้นวันนี้ดูแล้วเนี่ยผมว่าการท่าเรือจะหยุดสถิติที่เลวร้ายในการเล่นเกมเยือนได้นะครับไปเยือนโคราชวันนี้1แต้มเป็นอย่างน้อยแล้วก็ลุ้นถึงชนะได้เลยครับมองว่าการท่าเรือมีลุ้นที่โคราชนะครับส่วน 18:30 น.ครับราชบุรีพบลำพูนวอริเออร์นะครับราชบุรีนี่ก็เสียฟอร์มแพ้ในลีกไป2เกมติดรวม AFC Champions League ก็เป็นแพ้3นัดติดแต่ว่า AFC Champions League เนี่ยแพ้กัมบะโอซาก้านะครับอันนี้เข้าใจได้วันนี้เนี่ยกลับมาเล่นไทยลีกยังไงก็ต้องเอาชนะแล้วครับแต่ว่าทีมมีปัญหาโจนาธานเข็มดีเจ็บมาจากทีมชาติไทยนะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรน่าจะสมบูรณ์มากขึ้นละตัวไทยพวกจักรพันธ์แก้วพรหมกฤษณะนนท์ศรีสุวรรณเนี่ยยังอยู่นะครับตัวต่างชาติอย่างมูตัมโบอย่างทาน่านะครับเอนชิว่ามาตินนะครับเอลิสันจูเนียร์วันนี้น่าจะลงกันครบแล้วล่ะคงจะต้องเล่นในลีกเน้นๆก่อนไม่สนว่าจะมี AFC Champions League รออยู่เพราะในลีกก็แพ้มา2เกมละวันนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มเจอกับลำพูนวอริเออร์ที่สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนักนะครับลำพูนเนี่ยอยู่ในโซนท้ายๆนะครับอันดับที่13ครับพวกเขาเพิ่งชนะไปแค่เกมเดียวนะครับปีนี้เนี่ยลำพูนไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับมีนักเตะอย่างอนันต์ยอดสังวานกลับมาจากทีมชาตินะครับแล้วก็มีตัวทีเด็ดต่างชาติอย่างมูฮัมเหม็ดออสมานแต่ดูแล้วเนี่ยคิดว่าเอาราชบุรีไม่อยู่วันนี้ราชบุรีเล่นในบ้านคิดว่าน่าจะยิงลำพูนปลดล็อกคว้า3คะแนนได้นะครับส่วน 19 นาฬิกาเป็นบิ๊กแมตช์ครับเมืองทองยูไนเต็ดพบกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะฮะเมืองทองของโค้ชอ้นเนี่ยสถานการณ์ไม่ดีนะครับตัวนี้เนี่ย4เกมล่าสุดพวกเขาไม่ชนะใครเป็นการเสมอ2แพ้2นะครับโค้ชอ้นก็ล่ำๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วว่า ไม่ค่อยโอเคนะครับซึ่งผลงานในบ้านของพวกเขาเนี่ยจากเคยแข็งแกร่งก็แพ้ราชบุรีมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องดูครับว่าจะหมากยังไงนะครับคณะคำยกนะครับเป็นตัวหลักคนไทยนะครับทิสตองโดนะฮะทรงวุฒิไข้ครวนจะเบียดลงเล่นได้หรือเปล่าก็พูดยากนะครับเพราะตัวต่างชาตินั้นก็มีแนวรุกอย่างเมลเว่นโรเลนเซนอะไรพวกนี้นะครับต่างชาติมันหลายคนรวมกันนะครับมาเจอกับแบงค็อกซึ่งก็ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับในลีกเนี่ยพวกเขาแพ้ไปเกมเดียวนะครับแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1เกมแล้วก็เสมอ1เกมที่เหลือชนะหมดเลยตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะฮะผลงานก็เรียกว่าแม้จะมี AFC แชมเปี้ยนลีกรออยู่แต่ในลีกก็ต้องเน้นแหละครับนะฮะทีมของโค้ชแบนไปเยือนเมืองทองวันนี้ตัวผู้เล่นธีรศิลป์แดงดากลับไปเยือนถิ่นเก่านะครับนักเตะตัวต่างชาติลีไซโลซิปโควิดนะฮะหรือว่าตัวที่กลับมาจากทีมชาติปฏิวัติคำไหม วีระเทพป้อมพันธ์ธีริพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสลงเล่นแต่อาจจะไม่เต็มเกมนะครับปฏิวัติเต็มเกมแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่เต็มเกมอยู่ที่โค้ชแบนจะหมุนเวียนนักเตะไปนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เกมจบด้วยการเสมอกันนะครับคิดว่าเมืองทองสถานการณ์หลังชนฝาเล่นในบ้านเนี่ยเอา1แต้มไว้ก่อนก็น่าจะดีนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าเกมนี้น่าจะจบด้วยการเสมอกันนะครับส่วนคู่สุดท้ายทุ่มครึ่งครับ BG ปทุมยูไนเต็ดเจอกับอยุธยายูไนเต็ดนะฮะ BG เปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับบราดิเมียร์บูโยวิชเนี่ยผลงานก็ใช้ได้ครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก่อนหน้านั้นก็เอาชนะการท่าเรือนะครับพวกเขาตัวผู้เล่นวันนี้เดี๋ยวรอลุ้นชนะทิพย์สงกสินไหวขนาดไหนในการกลับมาจากทีมชาตินะครับแล้วก็นักเตะคนอื่นๆเนี่ยตัวต่างชาติพวกโนซือดะโอเซนะครับน่าจะอยู่ครบสลานนท์อนุอินไปทีมชาติก็ไม่ได้ลงวันนี้น่าจะกลับมานะครับเจอกับอยุธยาทีมน้องใหม่ที่ฟอร์มก็ดีนะครับแพ้ยากแต่ว่าก็ชนะยากไม่ชนะมา4เกมแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปเกมเดียวในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นดูแล้วยังไง BG ก็ยังดูดีกว่านะครับคิดว่า BG น่าจะเอาชนะได้นะครับไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับก็ฟันธง4คู่วันนี้เนี่ยท่าเรือไปเยือนมีเฮครับนะครับราชบุรีในบ้านต้องมี3แต้มเมืองทองน่าจะเจ้าแล้วก็ BG มี3คะแนนในบ้านครับ